อ๋อยังอยู่อยู่ครับพี่น้อง นี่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 โอ้ยบักยักษ์ไงเลย สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าเนาะยามเช้า ประมาณ6 โมงนะครับ แต่แสงแดดกำลังจะขึ้นนะพี่น้อง นี่ ก็สิพาไปยำนะครับยำบ่วงที่เขาใส่เมื่อคืนนี่แหละ ว่ามันสิได้บ่ นะครับ ไปเฮา น้ำหมอกก็สิเย็นๆพี่น้องเอ้ย อากาศก็เยือกๆจักหน่อยนะครับ มาลุ้นกันเบิ่งว่าสิได้หนูบ่ ตื่นมาประมาณตี 5:30ครับพี่น้อง จังหวะว่าเห็นแสงแดดมันโผล่พอดี จะได้อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งไป หลังแรกแห่งมันนะครับ มันมันเด้อ บ่ยานตายเลย มันเด้อ โอ้หนูบ่ออก อิหยังวะ หนูหนีไปไสวะ มันเขาดักไปแล้วบ่ หนูบ่ออกเลยนะครับ พี่น้อง หนูบ่ออกเลย บ่ผ่านบ่วงเลยวะ พี่น้องเอ้ยบ่ผ่านบ่วงเลยพี่น้องนี่ยังไงบัดนี้ หนูมันก็อุดหูอยู่นะ บ่ผ่านบ่วง ถือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้ก็คือเก่ายังอยู่คือเก่าอยู่ อยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง โอ้ย หมานบ่น้อนี่เนาะ บ่ผ่านบ่วงนะครับ หนูออกป่องไหนน้อนี่เนาะ เอ้า บ่วงอยู่นี่เสียไปไสวะ เอ้า บ่วงเสีย มาช่วยกันไหมพี่น้องบัดนี้ อยู่ไสน้อบัดนี้เนาะ บ่วงเสียไปไสน้อนี่เนาะ บ่วงเสียหลังหนึ่งนะครับ อยู่นี่ ทางไหนน้อนี่เนาะ ปากเขาฮู้บ่ บ่เห็น มีหยังหาก่อนพี่น้อง ไปเขาอยู่ทางใดบุล่ะ ขวกๆ อยู่นี่ว่าหั่นนี่ คนหรือหมาหรืออิหยังมาเอา โอ้ย หลังเดียวกับเสียออนซอน พี่น้องเอ้ย อยู่ทางไหนวะ โอ้ ฮอยคนมาเอาคักๆ แนวนี้ หนูถืกแล้วครับ แต่ว่ามีฮอยคนมาเอา อ๋อ ยังอยู่อยู่ครับพี่น้อง นี่เด้ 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 โอ้ย บักอย่างใหญ่เลย โอ้ย บักอย่างใหญ่เลย พี่น้องเบิ่งติล่ะ เอ้ย หมานอยู่ครับ หมานอยู่ครับ เอ้ย บักอย่างใหญ่เลยบัดนี้ รุ่นโลเลยบัดนี้ เอา เดี๋ยวผมขอเอาหนูก่อนครับ สุดแล้ว เขาได้มาตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ แต้มแรกนะครับ อย่างใหญ่เลยพี่น้อง <coughs> ว่าแต่สิบ่ถืก มันถืกแล้วมันยุ่งๆๆๆ อยู่ในป่าเฟืองนะครับ มันหลีโตมันอยู่ในป่าเฟือง ไป เอา ติดตามกันต่อไปยาวๆ นะครับ แล้วอีกหลายอยู่ ลุ้นกันเบิ่ง บรรยากาศพี่น้อง ยามอากาศยามเช้าจังซี่ล่ะ รถก็แล่นไปแล่นมา ลุ้นกันเบิ่งพี่น้องเอ้ย สิได้บ่ ถึงกะดีบ่นะครับ เขาได้มาแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมสิยามเบิ่งก่อนนะครับ ผมสิกลับมากู้ทีหลัง ผมสิได้บรรยากาศเนาะ บ่ถืกนะครับ งานนี้บ่ถืก หลังนี้ก็บ่ถืกนะครับ คือมีจิหลีทั้งหัวขึ้นคือจั่งแล่นอยู่ บ่ผ่านบ่วงเลยเนาะครับ บ่ผ่านบ่วง หนูคือบ่ผ่านบ่วงเนาะนี่เนาะ หนูแล่นป่องใดเนาะนี่เนาะ บ่ผ่านบ่วงนะครับ หลังนี้ ไป เดี๋ยวผมขอกู้ก่อน <coughs> มาลุ้นกันเบิ่งนะครับ ต่อไปนะครับ มันสิได้บ่พี่น้อง มื้อนี้มันบ่ผ่านแต่เมื่อคืนนะครับ มื้อเช้ามันสิถืกบ่พี่น้องเอ้ย เอา ถืกอยู่ครับพี่น้อง ถืกแล้วครับ ถืกแล้วครับ นั่น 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 ถืกแล้วครับ ถืกแล้วครับ สอง สอง เสียงพี่น้อง ตอนนี้สองครับ สอง นี่ นี่ ถืกสองแล้วครับ อ้าว เดี๋ยวผมขอปลดกัน โอ้ ตัวสามตายนะครับ เดี๋ยวผมขอปลดก่อนนะครับ เดี๋ยวมันสิขาด ถืกสามนะครับ เอ้า ตัวนี้มาลุ้นกันเบิ่งนะครับพี่น้อง เขาได้มาแล้วสองตัว ตัวนี้มันสิมีบ่ โอ้ บ่ถืกนะครับ คือเก่า อยู่คือเก่านะครับ นั่นพี่เด้ โอ้ หนูบ่ถืกนะครับ หนูออกป่องพุ่นแท้ๆ เลยครับ หนูบ่ถืก โอ้ย ไป เดี๋ยวผมขออนุญาตกู้ก่อน ตอนนี้เฮามาฮอดรถแล้วเนาะครับ <coughs> กู้บ่วงมาหมดล่ะ ผมสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อ บัดนี้เด้อ ว่าเฮาได้จักโต โอ้ ถืกกัดตายแล้วตัวหนึ่ง ตัวใหญ่กัดตายแล้วครับตัวหนึ่ง โอ้ย เนาะ เนาะ ถืกกัดตายแล้วตัวหนึ่ง บักใหญ่นี่ หลับจะตายแล้วนะครับ เฮาได้สี่โตนะครับ หนูนะ <coughs> ว่าแต่สิบ่ถืกเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอได้ลุ้นอยู่ ยามมื้อเช้า เมื่อคืนนี่บ่ได้พอโตนะครับ บ่ นอกจากว่าหนูออกดึกเนาะ ผมก็เลยบ่อยู่ดน ผมก็ย้านรอบเดียว ผมว่าหนูมันออกดึก ผมก็บ่กวนมันและล่ะ บอกง่ายๆ ซะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปหาหนูนะครับ ของพรานแบงค์เนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ